สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับมีนาอาจารย์แปงในรายการสวัสดีคุณบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์เหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันจันทร์ต้องทำยังไงฮะ
ก็โอเคหลั่นล้าล่าเริงเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งหยุดมา
ยังหลัง นึกว่าห่อเหี่ยวนึกว่าห่อเหี่ยว
อ๋อเหรออย่าเพิ่งห่อเหี่ยวกันเลยนะ วันนี้ค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องราวของรายการสวัสดีคุณบ้านของเรามีกิจกรรมดีๆ
ครับ
มาแนะนำกัน
มาแนะนำวันนี้ก็ขออนุญาตใช้
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ไปสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของคณะตัวเองนิดนึงนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าคณะสถาปัตย์มหาลัยเกษตรศาสตร์ของผมนะฮะก็ เรียกได้ว่ามีอายุจำเนียนการมาถึงเนี่ยนะฮะนับตั้งแต่วันก่อตั้งเลยนะฮะก็ปีนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
20 ปีมาแล้วนะฮะก็ก่อตั้งมาประมาณ 20 ปีแล้วคือเราเริ่มต้นจากเป็นภาควิชาก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นคณะสถาปัตย์มหาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะก็เป็น
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในคณะวิชาที่มาเติมเต็มองค์ความรู้ทางด้านการออกแบบนะแล้วมีกิจกรรมเราจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองถือว่าเป็นการ kick off นะครับ
ค่ะ
kick off ของวาระ 20 ปีสถาปัตย์เกษตรเนี่ย2วันนะครับก็มีตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 มีนาคม
อืม ค่ะ
จนถึงวันที่ 20 วันเสาร์ที่ 22 มีนาคมเลย แต่กิจกรรมที่อยากมานำเสนอท่านผู้ชมที่คิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะก็คือในวันเสาร์ที่
ค่ะ ค่ะ
22 มีนาคมนะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงเย็นเลย
อืม
เป็น Innovation Talk When Design Meets Business
อื
นี่น้องมีน
ม
เราจะเรียกได้ว่าเป็นรวบรวมเอามวลมหาเซเลบในวงการออกแบบนะครับ
โอ้โห
นักคิดนักสร้างสรรค์ต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้นะไม่เฉพาะแต่ที่เป็นสถาปนิกแต่เพียงเดียวนะครับแต่เป็นพวกนักธุรกิจต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้มีการนำเอาองค์ความรู้ทางด้านการออกแบบเนี่ยเอาไปสอดแทรกอยู่ในตัว
ค่ะ
เนื้อหาทางการทำ product ทำธุรกิจของเขา
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของพวกการออกแบบอาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็โอ้โหวิทยากรนี่มากัน
ค่ะ
20 ท่านเลย
20 ท่านเยอะมาก
20 ท่านเลย แล้วเขาจะมาพูดกันในสไตล์
ค่ะ
Innovation Talk ก็คือจะมี
อืม
20 สไลด์ สไลด์ละ 20 วินาที
โอ้ คือทุกอย่างแบบว่ารวบรัดเร่งรัดให้เรามาก
รวบรัดเรื่องนั้นคือจะ เอาเค้นกันมาเลยเอาแต่เนื้อหา
ค่ะ
แบบเน้นๆ เอาแต่แบบเจาะลึกถึงกึ๋นเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาพูดมาคุยกัน
อืม
ก็คงจะมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าสนใจกัน
ค่ะ
มากมายหลายท่านนะฮะ มีตั้งแต่ดรสิงห์อินทรชูโตนะฮะ นี่เป็นนักออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมของสถาปัตย์เกษตรเลย
ค่ะ อืม
คุณยารินดาบุญนาครู้จักไหม
อืม รู้จักรู้จัก
สถาปนิกนักแสดงนะฮะ
ค่ะ
คุณตุ้มสรกลอดุลยานนท์หนุ่มเมืองจันทร์นะฮะอันนี้สนิทสนมกับผมมาอย่างดีเรียนเชิญท่านมาด้วย
อืม อื ม
แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ อันนี้คือจัดที่คณะเลย
จัดที่คณะเลยนะครับถ้าสนใจนะครับก็ดูตามรายละเอียดที่นำเสนอเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะฮะก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของคณะเลยนะครับ
ค่ะ
www นะครับ arc.ku.ac.th Th นะครับ arch ก็ arch เนี่ยนะครับ .ku.ac.th นะฮะ
อ่า
มีรายละเอียดครบครันเลย
ครบครันนะคะใครว่างๆก็ไปกันได้
ครับ
เป็น2วันเลยใช่ไหม 2 วัน
2 วันเลยผมเป็น moderator ในรายงานนี้ด้วยนะฮะ
21และ22นะคะมีนาคมนั่นเองค่ะ
ครับผม มีตลาดนัดสีเขียวด้วย
อุ้ยไปเดินตลาด <laughs> ไปเดินตลาด
<laughs> วันที่ 22 นี่พอฟัง Innovation Talk เสร็จแล้วเที่ยวเกษตรแฟร์ต่อได้เลย
โอ
เริ่มวันนั้นพอดีเลย
้ โอ้โหไปรอเที่ยวเลยได้ไหมอ่ะ
นะ ได้เลยนะฮะ
โอเคค่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเราสองคนกับสวัสดีคุณบ้านกันต่อค่ะ
ครับ